สวัสดีครับผมครูหมานสออินเตอร์ฟาร์มนะครับ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศของวันที่ฝนตกนะครับ วันฝนตกก็เลี้ยงไก่ไปนะครับมีความสุขดี ฝนตกพรำๆนะครับตกมาตั้งแต่ ประมาณบ่าย 2แล้วเนี่ยครับไก่ก็ มาเข้ากินน้ำนะครับ มีหลายรุ่นหลายราวก็ว่ากันไป ไอ้หนุ่มๆก็จับขังไว้นะครับอันนี้น้อยก็กินกันไป นี่นะครับ บรรยากาศฝนตกเนาะ ก็ต้องพยายาม save ไก่ออกไปข้างนอกนะครับ เพราะบางตัวก็เป็นหวัดก็มีบางตัวก็ หน้าบวมก็มีนะครับ หลายรุ่นนะครับ ตัวนี้ก็ แยกออกมานะครับเป็นหวัดหน้าบวมเนาะ ครับต้องแยกนะครับ รุ่นนี้ก็มีนะครับ รุ่น ใหญ่ๆหน่อย บรรยากาศวันฝนตกเนาะ ต้องพยายามนะครับพยายามดูแลครับ ข้างนอกนี่ฝนตกหมดเลยนะครับมันก็ เนี่ยเฮ้ยเนี่ยครับไก่เป็นหวัดหน้าบวมได้เนาะ นี่ส่วนมากก็จะเป็นพม่า เป็นม้าหล่อเป็น ไก่แบบ กิบหน้างอนนี่นะครับนี่นะ สีขาวก็มีนะครับ ไก่นี่เนาะมันกินตัวได้ก็เต็มไข่อิ่มนะ นี่นะครับ สีขาวก็มีอันนี้ ขาวเกือบล้วนเลยนะสีชัดเจนเจ็ดครับเลยนะครับนี่นะ ฝั่งข้างในนั่นก็มีนะครับอาจจะมืดหน่อย อันนี้ นี่เป็นมาหล่อเนาะมาหล่อ นะครับ สายดี ระดับหนึ่งเลยนะครับ นี่ก็ พวกไทยสายเลือดไง ก็ครั้งแรกเอาไว้ข้างนอกเนาะ แต่เอาไว้นอกมันนะครับ แต่ฝนมันตกบ่อยนะก็สงสารไก่นะครับยังคนยังเปิ้นยังตัวเนี่ยเนาะวันนี้พูดคุยกันแบบสบายๆนะครับเนาะนะครับ คนที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์ กดติดตามกด Subscribe แชร์ถ้าเป็นไปได้มี น้ำใจต่อผู้หมานนะครับก็ กดอันนี้เลย กดแชร์ไปเลยนะครับ ให้ฮู้ไปเลยว่ายังมี อย่างมุมเล็กๆที่เพิ่นเลี้ยงไก่กันอยู่ ในอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายนี่นะ <laughs> นี่นะครับ ไก่หลายตัวก็เป็นหวัดนะครับ แต่ตัวนี้รู้สึกว่ากระฉับกระเฉงขึ้นหน้าแดงมาหน่อยนะครับ ให้เขาเป็นรุ่นเดียวกันนะสองตัวนี้นะครับ เนาะ พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับคือการพัฒนา นะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ได้ใส่เพิ่มหัวอาหารขึ้นได้หน่อยนะครับจะจับแยกก็ยังมีเวลาเลยนะครับ มันต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ ฟังเพิ่นก็เป็นก๋วยนะครับแยกเป็นเอกเทศไปเลย นะครับ <laughs> ครับก็วนไปวนมาเนี่ยนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันเนาะ นะครับก็ตั้งใจทำอยู่นะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกัน หลายคนก็บอกว่าให้ถ่ายคลิป ส่งมาให้ดูหน่อย จะได้เห็นพัฒนานะครับครับ <coughs> ถ้าฝนหมดนี่จะมีโอกาส ทำอย่างหลายอย่างนะ ตัวนี้ก็รอนะครับรอเลย เต็มหูจะเป็นจะได้นะนะครับ ฝา ถ้าเป็นง่อนนะครับ เป็นง่อน วันนี้ฝนตกเนาะ ครับเป็นได้ของครับ FC ที่ดูเข้ามาดูนะครับ เป็นได้ของก็คง ตกเหมือนกันนะครับโดยผมก็ดูจากพยากรณ์อากาศเนาะ ข่าววงในนะครับ ดูพยากรณ์อากาศนั่นแหละ เปิดก็ว่าวันนี้ในเวลานี้ขึ้นที่ตกเกือบ 18-10% นะครับ แต่ว่าก็มีโอกาสได้เขาเรียกว่าได้ดู แมตช์กระชับมิตรนะครับแมตช์กระชับมิตร ของคนในกลุ่มใกล้ๆกันเนี่ยนะครับก็ มีความมันมีอย่างพอสมควรเลยนะครับ เห็นแล้วก็ อยากพัฒนาของตัวเก่าขึ้นไปเรื่อยๆเนาะนะครับ อยากพัฒนาตัวเก่าไปเรื่อยๆ เนาะ ครับดังนั้นเดี๋ยวถ้ามัน มี อย่างจะได้เดี๋ยวผมก็จะ แจ้งให้ FC ได้ทราบผ่านช่องทางของ ช่อง YouTube นะครับผู้หมานสออินเตอร์ฟาร์มนะครับ แล้วก็ผู้หมานนานพเอลมอนกินล้ำนะครับอีกช่องหนึ่งแล้วก็ใน Facebook คือผู้หมานสออินเตอร์ฟาร์มเหมือนกันนะครับใน Facebook ก็มีเหมือนกันนะครับ FC ทุกท่านสามารถติดตามได้หลายช่องทางนะครับ เขาป้องกันไว้นะในสมัยปัจจุบันนี้ก็ อันอย่างก็แน่นอนตัวใดนะครับ พร้อมที่จะถูกปิดได้เสมอ <laughs> ก็ดีขึ้นมาละนะครับ หลังจากที่บ่ค่อยสบายเนาะนะครับตอนนี้ผมก็ได้รักษาเพิ่น นะครับเพิ่งได้อยู่ที่กว้างๆหน่อยนะครับ อาหารที่ทำก็ง่ายๆนะครับมีหัวอาหารนะครับแล้วก็มีข้าวโพด บดนะครับ นี่โจกดีนะครับผ่านไปประมาณสัก ปีหนึ่งแล้วนะครับที่น้ำท่วมเนาะผมก็เลยตัดสินใจทำหลังคาที่แบบมันค่อนข้างจะมาตรฐานน้อยนะครับ ในอนาคตถ้ามันมีอย่างดีๆขึ้นมาก็คงต้องได้ทำแบบใหญ่กว่านี้เนาะ ครับผมขอบคุณจะนักนะครับสำหรับจิตน้ำใจไมตรีนะครับเดี๋ยวถ้ามันมี <coughs> ไก่ที่มันแบบเติบโตขึ้นมา ผมก็จะทำเป็นเรื่องเป็นราวให้ FC ได้ดูนะครับ แนะนำ FC ให้ได้ดูว่าตัวใดที่จะเป็นแบบไหนนะครับ ก็จะได้ลงให้ดูนะครับ วันนี้ก็เป็นดูกันดูแบบเบื้องต้นไปก่อนเนาะครับผม คลิปนี้คมหมาน ส.อาตือฟาร์มนะครับ ก็ขอจะจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับผม